สิบ M ครับแค่นั้นเองไม่ใช่ใบละสิบ M สิบ M กับยี่สิบห้าใบครับ
เออพี่ครับถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ลดลดลดห้าใบแล้วเพิ่มอีกห้าพันได้ไหมครับ
อืม
เอ้ยเอ้ยผมพูดตรงอะแก๊งมันอยู่ยากว่ะถ้ามีเฮียเนี่ย อยู่ยากจัดเลยนะ
สภายัง
คือคือคือทำไงได้บ้างอะลูกลูกมันมีแก๊งไง
อะไรนะอะไรนะ
เออไปเก็บเลยเลยครับ
อ๋อเอามาเพราะว่าเพราะว่าเขามีแก๊งถูกไหม
ใช่ครับ
ทีนี้พี่จะถามว่าเขาขโมยที่ไหนอันนี้พี่แยกออกมาเพราะว่าจะถาม
อ๋อก็คือว่า
รายละเอียด
ขโมยที่กองปูนครับ คือน้องกำลังไปจกปูนอยู่แล้วก็มีรถประมูลจอดอยู่คันนึง
อืม
เสร็จ แล้วแล้วปูนอ่ะกองมันคู่กันนัดวีมันพร้อมกันพอน้องกำลังกดกดกดปูนอ่ะมันก็กดขึ้นรถไปเลยพอกดขึ้นรถเสร็จน้องมันก็กดล็อกจังหวะล็อกอ่ะมันก็เด้งเด้งเด้งตัวเด้งออกมาพอเด้งออกมาเสร็จไอไอเจอ่ะมันก็เลย ไล่ไล่ไล่นี่มันก็ขับมอเตอร์ไซค์อ่ะไปตรงร้านกลางแล้วไปเจอพวกผมอ่ะอยู่ตรงร้านกลางพอดีก็คือไล่ปั๊มแล้วพอยิงเสร็จ
อืม
พอยิงร่วงมันก็บอกว่า เออมันก็ซ้ำกูให้ตายดีโง่อะไรเงี้ย
เออเขาขโมยรถอะไรอ่ะ
ทุกอ่าประมูลครับ
รถประมูลเรา
ใช่ใช่ฟูเรีย
คันคันไหนคันคันที่เป็นสี่ประตูเหรอ
ไม่ใช่
ฟูเรีย
ฟูเรียฟูเรียครับ
ฟูเรีย
ครับ
มีรูปปะ
รูปไม่มีครับไม่มี
ไม่มีใช่
ใช่ครับใช่ ถามเขาว่าเขาขโมยทำไมดีกว่าลองชุบเขามาก็ได้ครับ
เออเอารายละเอียดคร่าวๆเฉยๆเพราะว่า
อ่ะ
เออเวลาไอ้นั่นนะรูปมาได้ครับเอามาคุยกันได้ครับ
ชุบเลยครับ
ผมชุบเลยนะพี่
อ่าชุบเลยครับ
ชุบเลยก็ได้
โอเค ผมตามพี่ก่อน
ไอ้ตามไอ้เจกับไอ้ไอ้บอสมาให้หน่อย
เจกับบอส
ใช่ใช่
โอ้
ฮัลโหลเราขโมยรถพี่ไอ้พี่ทำไมอ่ะ
อืมโอ้ผมจำไม่ได้ผมสลบอะครับ
ฮะ
ไม่ได้ครับ ผมจำไม่
ไม่ ไม่ไม่ก่อน
จำไม่ได้
ก่อนสลบดิน้องก่อนสลบ
อ๋อก่อนก่อนสลบใช่ไหมครับก็อ๋อตอนนั้นนะผมจะจกปูนนะครับ
อืม อืม
แล้วมันแบบ ผมก็คือมันไปจกผิดไปจกประตูพี่เขาแทนอะมันไปดึงประตูพี่เขาแทนอย่างเงี้ยครับ
อ่าแล้วแล้วเองวิ่งหนี
ไม่ก็พี่เขาควักอาวุธมาแล้วแล้วผมก็จะให้ผมทำยังไงล่ะผมก็กลัว
อ่าแล้วพอแล้วเองไม่อธิบายล่ะครับก็เองแต่เองเองขึ้นรถไปแล้วนี่แล้วเขาล็อกทันถูกต้องไหม
ไม่คือคือคือผมกำลังจะลงลงจากรถไงครับแต่มันลงลงไม่ได้มันใช่ไหมครับ
ก็
ผมกำลังพย
อื
ผมกำลังพยายามอธิบายแล้วพี่เขาก็ไม่ฟังอะครับเขาก็วิ่งไล่ตาม
แล้วเองใส่หน้ากากทำไมน่ะ
คือผมก็ผม กลัวพวกพี่จำได้ไงแล้วพี่ เอาจริงๆนะสำหรับพี่พี่พี่ผมอะพวกพี่เป็นรุ่นใหญ่ไงผมก็กลัวครับ
อืมแต่ว่าตอนที่ที่น้องมันยิงซ้ำเองเองก็ เองก็ บอกไม่ใช่เหรอซ้ำซ้ำไม่ตายอะซ้ำโง่อะ
อ๋ออ่ะคือตอนนั้นน่ะผมอาจจะแบบกลัวหัวร้อนไงแล้วมันแบบ
อ๋อแค่หัวร้อนเฉยๆใช่ไหมก็เลย
มัน ขอโทษนะครับขอโทษนะครับพี่ผมผมไม่ได้มีเจตนางั้นจริงๆอ่ะ
ด่าไป อืมแต่ไม่ทันดิมันทั้งด่าทั้งขโมยรถแล้วดิน้อง
พี่ ขอขอโอกาสสักครั้งได้ไหมครับพี่
เฮ้ย อืม
ไว้ขอกับสภาเลยครับ สภาเรียกแกงเข้ามาเลยก็ได้ครับ
โอเค มาน้องใส่ใส่ใส่เกาะให้พี่หน่อยเอาหน้ากาก
เออ
อะไรอะไรนะครับ
เซตซีโร่ใช่ไหมพี่ดูผ่านๆเมื่อกี้
มานี่ดิ
ว่า
เออกูไอ้นี่ก
ใส่เกาะ
ู กูหลอกถามมันไปแล้วไม่มีหลักฐานแต่กูให้มันพูดปากของมันเองละมันยอมรับมาหมดแล้ว
ได้ได้
เออไม่มี
ยอมรับแล้ว
เออ
ผมได้ระดับนะ
เออ
พี่ผมขอโทษนะ พี่ชายผมขอโทษนะพี่
ขอโทษกองไว้ตรงนั้นนะครับ
โอ้
ไม่ทันแล้ว
พี่ค
มายืนมายืนคุย
รับ
ไปยืน
กันดีๆมา
ฝั่งตรงข้ามครับ
ไปไปนู่นไป
ไปครับ
เรียกแก๊งมาครับ
มามายืนขวามือผมนี่มา อันนั้นน่ะ
ฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ฮัลโหล
อ๋ออะไรพี่ล้อหลอก
ไม่ผมกดผิดครับพี่ผมเออไม่ใช่ครับผมผมผมจะทำท่านี้ครับพี่ ผมจะขอโทษพี่จริง
ให้เองล้อหลอกกันนะเองไปยืนตรงนั้นปะไปยืนนั่นไปยืนนั่น
งั้นมายืนดีๆเลิกยกเลิกอีโมดดิ
ตามเพื่อนเลยครับ
หวังประกาศให้พี่หน่อย
เรียกอะไรเซซิโร่นะ
เซซิโร่อืม
ได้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 
เตงมาเตงเมื่อกี้มันพูดว่าอะไรปะ
ตรงไหน
เนี่ยเมื่อกี้ได้พูดอะไรปะ
ไม่ได้พูดเพิ่งจะเรียกเมื่อกี้
อ๋อ อืมว่าไง
บอกว่ามันมันพูดว่าอะไรนะตอนที่เราไปนี่มันอะ
มันบอกมันบอกประมาณแบบมึงฟาร์มให้ตายดิโง่ฟาร์มยังไม่เป็นเลยประมาณนี้
สวย
เออ
สวย
ไม่มันไม่มีหลักฐานถ้าบอกมันจำอะไรไม่ได้เมื่อกี้มันตื่นขึ้นมาบอกว่าอะไรครับผมผมสลบอยู่ เกือบแล้วถ้ามันพูดคำว่า อืมผมจำอะไรไม่ได้ครับอยู่ดีผมมาแค่นั้นแหละสวย แต่นี่มันพูดออกมาจากปากมันหมดแหละสภาได้ยินแหละ ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากมาย
มันพูดว่าอะไรให้สภาได้ยิน
เขาถามมันว่าทำขโมยรถทำไมบอกว่าเออผมไม่ได้ตั้งใจครับเสร็จเอาแล้วเองด่าทำไมอ๋อผมตอนนั้นผมกำลังหัวร้อนอยู่ครับก็เลยด่าอะไรเงี้ยนั่นแหละ <laughs> จบ โง่ใช่ไหมอย่ามีคนแบบนี้ในแก๊งกูนะมึงรู้ป่ะ
และอาวุธมันยังไม่มีเลยอะ
เออ มันไม่มีเหรอ
ไม่มีครับพี่ตอนผมจกมันมีแค่บัตรแก๊งอย่างเดียวอะ
เหี้ย
มีแล้วก็ของพวกความงานข่าวล้วนเลย กีตาร์อันหนึ่ง พอร์ตอันหนึ่งข้าวยังไม่มีเลย
โอ้โหย ตีแตกมั้งเนี่ยกูว่า
อืม
กูว่าจะตีกูเฟี้ยนด้วยแหละอยากให้น้องได้ระบงระบายหน่อยเว้ย
มันต้องไปดูว่าเขา tier ไหนอะฮัลโหลครับได้โทรมาหรือเปล่าอะรู้ได้ไง
มันขึ้นปะ
เซซิโร่
อะ รู้ได้ไง
ช่วยเราผ่านแบบแบบนี้เยอะมากเลยแล้ว
อะไรในนี้ยังไม่ได้บอกเลย
เพื่อนเราอยู่ไหมเนี่ยเอางี้ก่อนเพื่อนเราอยู่ไหมพี่เราอะ
เพื่อน เพื่อนเราผ่านอย่างนี้เยอะมากเลย
ฮัลโหลพี่ไม่ได้ยินนะถ้าพูดอยู่มันมาแล้วนี่ใช่ไหมน่าจะเป็น
เอ่อฮัลโหลเออ
หัวแก๊งนะ
พี่มาหน้าสภาได้ไหมครับโอเคครับโอเคครับมามาแล้วครับมาแล้ว
ใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย
มาไงไม่มีแกงเข้าได้
เอ้ยพี่
ตัวเองไอ้หัวแก๊งนี้มันที่มันเคยซื้อปืนเรานี่หว่าจำได้ปะ
ที่ไหน ใช่
ใช่ไหมที่
เอ้ยพี่เกต
เดี๋ยวจะค่อยว่ากัน
เราบังคับซื้อปืน
พี่เกต
ไปหาที่กะหลาดก่อน
ว่าไง
หัวหัวแก๊งมันรวยพี่มันกินบางผมไปเยอะ
กินไปเท่าไหร่
เยอะอะ
ที่มันมาซื้อปืนเราไปไง
ออกมากินบางไปเยอะเหรอ
เยอะเยอะ เออหัวแก๊งมันรวยหัวแก๊งมันรวย
นั่นน่ะหัวแดงเหมือนไอดาจิมชิบหายเลยกูว่าทรงเนี้ยเพิ่งเข้าแก๊งมา
คือมันรวยถูกต้องไหม
รวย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 
โอเค เขาเขาเขาที่อะไรอะฮัลโหลครับสภาผมถามหน่อยว่าเขาเขามีที่อะไรครับ
เอซิลครับ
โอเคครับรถไอประรถประมูลไอเจขับมันคือมันคือ
คุยเลยไหมครับหรือว่าเรารอ
มันคือไอ แปด ไอเอ็ม
คนต่อ
แปดเขาเลยดิ
คุยเลยเนาะมามามาคุยเลยครับมาวันนี้เอาพี่สรุปเรื่องง่ายๆก็คือไปขโมยรถเขาด่าเขาไม่ได้ไม่เชิงด่าหรอกล้อหลอกอ่ะอืมเอาไงดี
วาย
ไม่ต้องมีหลักฐานด้วยหลักฐานไม่ต้องมี
DMH ว่าไงเซซิโร่ว่าไงเอาเรื่องเอาเรื่องเอาง่ายๆก็ลองถามน้องดูก็ได้ตรงตรงเนี้ยเพราะว่าพี่ว่าน้องก็น่าจะเล่าให้ฟังอยู่บ้างแล้วใช่ไหม
กูไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วมันพูด มันพูดหมด
ได้โทรคุยกันได้เล่าให้ฟังไหมครับเมื่อกี้
ใช่ครับใช่ใช่
อืมคิดว่าไงครับตรงเนี้ยว่าน้องก็น่าจะเล่าให้ฟังอยู่อืม
พูดพูดพูดไม่ถูกอะครับเอาเอา
มันมันมีทางไหนที่แบบผมรับผิดชอบคนเดียวได้ไหมเนี่ยก็แบบ
ไดมอนเฮดพูดก่อนก็ได้ครับ
อ่าไดมอนด์เฮดพูดลองลองเกริ่นๆคุยเหตุการณ์กันหน่อยก็ได้ครับผมว่า recap กันหน่อยว่ามันจะตรงกันไหม
ก็น่าตรงอะครับเขาผมมองว่าเขาก็เมื่อกี้ก็พูดกับสภาแล้วมันไม่น่าพูดอะไรมากมายแล้วอ่ะ
อืมผมหมายถึงพูดพูดแบบว่าคุยกับแก๊งเขาเนี่ยครับคือของผมผมรู้แล้วผมฟังแล้วแหละที่เขาคุยตอบกับเราผมรู้แล้วว่ามันเป็นยังไง
อืม อืม
อืม
แก๊งนี้ก็ตอนนั้นเคยมีปัญหากับพี่รอบหนึ่งแล้วถูกต้องไหม
ใช่ครับ
อืมแล้วดูคนของในในแก๊งตัวเองเดยมันมีอีกแล้วเนี่ย ยังไงอ่ะมันควบคุมไม่ได้หรอหรือว่ามันมันยังไงคือหรืออยากมีปัญหา มันเขาคงอยากมีปัญหาแหละมันมาขนาดนี้แล้วแหละ
มันมันจะมีทางไหนไหมที่แบบผมรับผิดชอบคนเดียวอย่างเงี้ยครับ
รับผิดชอบคนเดียว ถามหน่อยว่าตัวเองมีมีอาวุธปะ
เออไม่มีครับ
เออเองจะรับผิดชอบอะไรเนี่ยตัวเองยังรับผิดชอบตัวเองไม่ได้เลย หรือว่าเซฟิโลมีอะไรข้อเสนออะไรไหมอ่ะ มีข้อเสนออะไรมาไหม
แต่วันนี้ลองพูดก่อนก็ได้ครับ
ถ้าแต่ไม่พูดก็ตีครับ
เออหรือพี่พี่ดุ๊กให้ผมพูดได้ไหม
อ่ะครับ
หรือว่าถ้างั้นก็จะถ้าเป็นแบบว่าไปจ่ายค่าปรับขโมยรถที่สอนอได้ไหมครับ
เรื่องมาถึงสภาแล้วจะไปจ่ายเงินได้ไงแต่ประเด็นคือมันไม่ได้ส่วนตัวมันเป็นแก๊งแล้วแต่แต่เกาะอะ มีบัตรแก๊ง
คือตอนแรกตอนแรกกับผมแบบไม่ไม่ได้ใส่คงใส่เกราะอะไรเลย
ค่าปรับ ที่
มึงก็รู้เว้ยน้องแก๊งมันต้องทำอะไรบ้างไอ้เหี้ยกูจ่ายจนกูเหนื่อยแล้วกูพูดตรงตอนเนี้ย
ใช่ จ่ายจนกูเหนื่อยละเฮ้ยเอ้ย
เหี้ยหาหาแต่ปัญหาไอ้เหี้ยวันหนึ่งเว้ย
พูดดีๆนะ
มึงมึงตัวมึงไม่มีสิทธิ์เลือกเลยน้อง
เว้ยจริงไอ้เหี้ย อาวุธแม่งมี
ฟาร์มแทบตายมึงก็มาให้พวกเขาหมดไอ้เหี้ยฟาร์มทำไมวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยไปพูดสอนสอนเองแล้วกันเนาะพอเรื่องมันมาถึงนี่แล้ว ต้องถามสภาว่าเรื่องนี้ตีได้กี่ใบครับ ถ้าถามผมอยากตีสักห้าสิบใบ
ห้าสิบใบหนักเกินครับ ไม่น่าไหว
มันมีมันมันลดลดได้นะ
เราต้องลองพูดหน่อยอะว่าเราจะแบบรับผิดชอบเขายังไงอะมันเอาจริงๆเรื่องมันก็แบบ ไอ้นี่อยู่นะขโมยรถกับ ไปด่าไปด่าสวนเขาเนี่ย ถูกไหม
เออห้าห้าใบได้ไหมครับเพราะว่าถ้าแบบถ้าไปที่สอนอมันจะเป็นห้าค่าปรับขโมยรถมันห้าพันนะครับ
มันรู้อะไรวะ
ไอ้เหี้ยกูเกือบพุ่ง
กูรู้อะ
ขอซะเยอะเลยห้าห้าใบ
อันนี้คือ ห้าสิบต่อห้าใบอ่ะ
ได้ครับ
ไอ้ตลกไปเนี่ย
ได้ไหมครับสักสักครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ ครึ่งหนึ่ง
ห้าใบ
จริงนี่
แต่ผมขอเวลาสองวันนะเตรียมของ
คือเรื่องมันก็ใหญ่นะพี่บอกให้แต่ถ้าจะมาขอลดกับพี่อ่ะถ้าแบบขอลดกับพี่พี่ก็ลดให้ได้ แต่ ถ้าลดใบได้ก็คือก็ต้องเอาเงินมาจ่ายอ่ะ แต่ถามพี่พี่อยากตีตามห้าสิบแต่ถ้าเองอยากลดยี่สิบห้า
ใบละเท่าไหร่ครับ
สิบ เอ็ม ครับแค่นั้นเองไม่ใช่ใบละสิบ เอ็ม สิบ เอ็ม กับยี่สิบห้าใบครับ น่าลดให้ได้ยี่สิบห้าใบ
แล้วถ้าผมจะจ่ายเป็นเงินเลยไม่ตีอะครับ
ผมจ่ายเป็นเงินไม่ตี
เออพี่ครับถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ลดลดลดห้าใบแล้วเพิ่มอีกห้าพันได้ไหมครับ
เอ๊ะอยู่เฉยๆดีกว่าเดี๋ยวพี่พูดเองดีกว่า
อ๋อโอเค
ล้อหลอก
ผมอยากให้มันน้อยที่สุดไงพี่
ห้าใบกับอีกห้าพัน
เหมือนล้อหลอกอยู่
ห้าห้าใบกับห้าพันเหรอโห โอ้โห เออ
ห้าใบกับอีกห้าพันไอ้สัตว์ อืม
เอ้ยเอ้ยผมพูดตรงอะแก๊งมันอยู่ยากว่ะถ้ามีเฮียเนี่ย อยู่ยากจัดเลยนะ
นิดหน่อยปล่อยผ่านเลยครับเอาจริง
เขาบอกห้าใบห้าพันเขาว่า
อะนิดหน่อยไป
ใครใครบอกนะครับนิดหน่อยปล่อยผ่านอ่ะ
ใครอะ
ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ฟังเราเหรอนิดหน่อยปล่อยผ่านอ่ะ นั่นก็ก็ตามนั้นเลยครับ ห้าสิบใบครับถ้ายี่สิบห้าใบก็สิบ เอ็ม แต่ถ้าจะไม่ตีเลยก็สามสิบ เอ็ม ครับ
ว่าไงเซซิโร่ เพราะพี่ก็ได้ยินนะหมดเลยที่พูดเมื่อกี้ พี่ว่ามันก็ไม่ไม่
เข้าใจ
เราพี่พี่มองว่าเราก็ต้องต้องดูน้องเราดีกว่านี้
ครับเข้าใจ เข้าใจครับ
เราไม่ได้แบบว่าโดนเรียกมาครั้งแรก
นิดหน่อยปล่อยผ่านไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมขอคำนวณแป๊บนึงครับ
เมื่อกี้ผมมองคิดว่าเขาก็น่าจะกลัวนะแต่เมื่อกี้ใช้คำพูดมาเหมือนแบบก็ไม่ได้กลัวเลยทั้งที่จะโดนตีอยู่แล้ว ต่อกูมาได้ไงห้าใบไอเวนกับเงินห้าพันส้นตีนเถอะ
ถ้าไม่ตีจ่ายทั้งหมด สามสิบ เอ็ม ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นัดเวลานัดวันกันเลยครับถ้างั้น
นั่นก็เป็นพรุ่งนี้สองทุ่มครับ
อันอันอันนี้คือให้จ่าย สามสิบ เอ็ม ภายในพรุ่งนี้สองทุ่มแล้วครับ
หมายถึงเราจะจ่าย สามสิบ เอ็ม ใช่ไหม หรือยังไงครับ
เหมือนจะจ่ายนะ
ยี่สิบห้าใบ สิบ เอ็ม กับไม่ตีเลยสามสิบ
ยี่สิบห้าใบ
เอ็ม ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สามสิบ เอ็ม นี้พี่มีระยะเวลาไหมครับ
เราลองเสนอมาก็ได้ครับ
ผมว่าน่าจะคุยเรื่องเวลากันได้นะจริงๆแล้วอืม มันก็จริงๆ สามสิบ เอ็ม มันก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ ถ้าพูดถึง
เยอะครับเยอะ
ยี่สิบก็ได้เลย
ยี่สิบกับส่งแคปไหมพี่ผมว่าก็ได้นะ
เออจกแคปมาส่ง
เออโจแคปมาส่งอ่ะยี่สิบ M
เดือนหนึ่ง
ก็ดีนะ
สิบ M มันเยอะไปแก๊งเขาเสียฟิลแล้ว จกแคปอะจกแคปอะ
วิปเปอร์นะไอฟิก
เออวิปเปอร์อยู่
แล้ววันนี้ลองพูดเวลามาได้ไหมครับให้เวลาผมเท่าไหร่ครับถ้าผมจะจ่าย
เป็นไงบ้างพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เอางี้ครับผมลดให้เหลือ ยี่สิบ เอ็ม ตรงแคปผม ห้าพัน เม็ด จะถูกลงครับ ให้ระยะเวลา สองอาทิตย์ครับ
มัน
มันถ้าแคปเม็ดละพันก็ตกแค่
นี่ไหม
ห้า เอ็ม เท่ากับทั้งหมด ยี่สิบห้า เอ็ม ครับ ลดมาให้ ห้า เอ็ม
อ่ะพูดอีกทีครับเมื่อกี้ผมหูดับ
ก็คือ จาก สามสิบ เอ็ม ลดให้เหลือ ยี่ ยี่สิบ เอ็ม ส่งแคป ห้าพัน เม็ด
แคปอะไรครับ
ไม่ แคปอะไรก็ได้ครับ
ยี่สิบ เอ็ม กับแคปห้าพันเมตรแล้วครับ
ใช่ครับ ถ้าตีเป็นแคปมันก็น่าจะถูกกว่า อาจจะสอง สองล้านห้าป่ะ เม็ดละห้าร้อยหกร้อย แต่ถ้าแพงสุดก็เจ็ดร้อยก็ ไม่ ไม่ถึง ห้า เอ็ม ก็ลดให้อีก ลดให้ ห้า เอ็ม ให้เวลาสองอาทิตย์ครับ
อืม
เพราะเราเลือกไม่ตีถูกต้องไหม ถ้าเลือกไม่ตี อย่างน้อยอ่ะ พี่ก็ให้คนในแก๊งอ่ะ พี่มองว่าเออเองให้ไปให้คนในแก๊งมันได้ทำมั่งอ่ะ ถ้าถ้าถ้าคนในแก๊งไม่เดือดร้อนแล้วเองมารับผิดชอบอย่างเงี้ยคนเดียวอ่ะ มันก็ ต่อไปเองก็ต้องมาจ่ายแบบนี้ตลอดอ่ะ จริงๆพี่ก็อยากตีมากกว่านะ แต่เองเลือกข้อเสนอมาแบบนี้ก็ก็ตามนั้นนะครับ จะเป็นแคป D ก็ได้ครับ แคป A แคปอะไรก็ได้ เอาหมด
ถ้าตีพรุ่งนี้ก็เรียกพี่ก็จะให้สองทุ่มใช่ไหมครับ
ใช่ครับสองทุ่ม
ถ้าตี ยี่สิบห้าใบกับสิบ เอ็ม ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่ได้พูดดิถามพี่พี่ได้พูดดิถามวนไปวนมาเดี๋ยวผมเอาห้าสิบใบจบจบเลย
อาวุธในแก๊งเรามีครบเหรอ เซซิโร่ ถึงละ
เกือบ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 แล้วครับ
เล่นได้อยู่ใช่ไหม ไม่ได้อุ้มฟรีใช่ป่ะ
ใช่ครับ ไม่ไม่อุ้มฟรีครับ แต่ เรื่องเรื่องวันนี้วันอะไรครับ น้องมัน
วันนี้วันพุธ
ใช่ครับมันถ้าเกิดไม่ใช่เสาร์อาทิตย์มันจะค่อนข้างยากอะครับ
อืม
เดี๋ยวผมลองคุยกับน้องสักแป๊บหนึ่งได้ไหมว่าพรุ่งนี้ผมจะให้มันเกินครึ่งอ่ะ เกินสิบห้าคนเข้ามาที่นิววูดครับ ผมไม่ได้ติดว่า ไม่นี่แต่ติดว่ากลัวเข้ามาแล้วมันน้อยเกินไปอะ
โอ้
อ่ากลัวน้อยกว่าครึ่งอืม
มันน่าเกลียด
มีมีถ้าถ้าเข้ามาสิบห้าคนน่าจะได้ set zero ของจริง ดูดูแล้ว
เราอาจจะ
แล้วมันเห็นว่าไงล่ะ
ตำรวจอ่ะยิ่งสองทุ่มยิ่งพามา
คือสรุปจะตีหรือว่าจะจ่ายตังค์ครับ
น้อยอ่ะ
ผมว่าเขาน่าจะลังเลใจกับเรื่องแคป ผมว่ามันก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะพอเป็นของอะมันมันก็อยู่ที่ว่าหามาได้ไหมด้วย ถ้าเรื่องจ่าย
แต่ถ้าสามสิบ M ไม่มีปัญหาใช่ปะ
เซซิโร่ว่าไง
ผมมีผมเห็นแต่มีแต่สภาออกพูดน่ะ ทำไมเขาไม่พูดเองวะเอ้ย
ฮัลโหลครับเลือกเลยครับถ้างั้นก็สามสิบ M หรือว่าตามที่ผมบอกแคปหรือก็ตีครับยื่นข้อเสนอหลายทางนะครับ
ก็ตีก็ได้ครับยี่สิบห้าใบกับเงินสิบเอ็ม
ได้ ได้ครับ อันนี้คืออาวุธมีเกินสิบห้าใช่ปะ
เกินครับ
สภาครับแล้วอย่างนี้ถ้าสมมติคนไม่มีอาวุธนี่คือพวกผมทำไงได้มั้งครับ
สกอร์มัน สกอร์มันไม่ได้ครับถ้าถ้าอุ้มคนไม่มีอาวุธ นับตามบัตรประกันเลย ถามว่า ทำตรงไหนอะไรได้ไหมมันมันก็
ต้องห่อแล้วเคสในบ้าน
น่าจะแบบ ไม่
ทำมัน
ไม่ได้อะไรครับจริงๆแล้วผมว่าจริงๆผมผมไม่ได้อยากให้ ให้มันแบบว่า ให้ให้ตีแก๊งที่อาวุธแบบว่าไม่มีหรอกแต่ว่ามันพูดยากเนาะเคสของเรามันเป็นเคสที่แบบไอ้นี่มากเลย เซซิโร่เคสเนี่ย
เข้าใจเข้าใจ
ถ้าเป็นปกติมันก็ต้องตีไปแล้วแหละ พี่กำลังก็ก็จะพูดพูดอยู่ว่าอืม ถ้าเป็น ถ้าถ้าเราจะเลือกที่จะตีแล้ว Diamond Head จะให้ตีเมื่อไหร่ล่ะ เลือกที่เลือกเวลาคือเลือกพรุ่งนี้เหรอ สองทุ่มแต่เซซิโร่บอกว่าจะขอ
ใช่ครับ
ใช่ไหมหรือจะต้องไปคุยกับน้องก่อน
ใช่ครับคุยกับน้องก่อนผมจะเซตให้ให้มันเกินสิบห้าคนอ่ะจะได้ไม่เสียเวลาทางเขาแล้ว ทางผมไม่เป็นไรครับ มันจะได้
จะเลือกทางตีเนาะ
ใช่ครับมันจะได้แบบ เคลียร์ให้มันจบจบไปเรื่องตีส่วนเรื่องจ่ายค่อยว่ากันอีกทีนะครับ
อืม อืม เรื่องจ่ายนี่ยังไงครับไหนลอง
ก็สิบ เอ็ม เดี๋ยวคุยกับทางเดมเฮดอีกทีหนึ่งได้ครับ สิบ เอ็ม มันมันไม่มันไม่มากเท่าไหร่ครับ เพราะถ้า ยี่สิบ เอ็ม ปุ๊บมันต้องใช้เวลา
อืม โอเค แล้วเรื่องเวลาล่ะครับถ้างั้น สองทุ่มพรุ่งนี้เลยใช่ไหมก็โอเคใช่ไหม
เรื่องเวลาสี่สี่ทุ่มได้ไหมครับ
ถ้าสี่ทุ่มก็ต้องหลังรีสี่ครึ่งแหละถูกไหม
เป็นไรไหมครับ ใช่ครับเพราะผมกลัว
แต่มันเฮดว่าไง
มัน
กว่าจะยัดกว่าอะไร
ขอสองทุ่มดีกว่าครับ ผมผมมองว่ามัน
ได้ครับ
อืม
เรามันเวลามันอ่าผมผมขอพูดนะคือเซิร์ฟมันเปิดห้าโมงอ่ะถ้าเราจะแบบต่อคิวหรืออะไรผมมองว่าเวลาสองห้าโมงถึงสองทุ่มมันก็ late มามากแล้วปกติถ้าสภาตัดอ่ะมันก็จะเป็นห้าโมงถูกต้องไหมครับปกติที่ตัด
บางคนกลับบางคนกลับมาทุ่มถึงสองทุ่มครับ ไอ้เรื่องไอ้เรื่องยัดคิวอันนั้นถ้าเกิดคนมาก่อนห้าโมงเย็นมันยัดได้ครับอันนี้คือบางคนมาทุ่มถึงสองทุ่มครับ
เราโทรมาเลยครับถ้างั้นอ่ะลองคุยแล้วกันให้สภาประกาศสองทุ่มก็ได้ครับ
ได้ครับ
อืมโอเค
แต่ถ้ามันต้องขอเกินสิบห้าคนนะ
งั้น อืม
ได้ครับผมอากาศให้เป็นแบบนั้นแหละครับ
อืม โอเค
สภาผมถามผมผมถามอีกทีหนึ่งถ้าสมมุติว่าไม่ได้นับแล้วถ้าเขาเก็บอาวุธอย่างเงี้ยครับ
แต่ก็ตัดเป็น ว่าไง อ่า เก็บอาวุธไม่ได้ครับตามกฎจริงๆแล้วต้องพกในตัวอย่างน้อยหนึ่งชิ้นถ้าเกิดว่ามีอาวุธ
นะแล้ว
ถ้าถ้าคุณไม่มีอาวุธก็คือคุณต้องไม่มีจริงๆถ้าเข้าใจใช่ไหมเอาอาวุธเก็บทั้งหมดไม่ได้
ไม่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 ว่าจะ story ไหนก็ตามใช่ไหมสมมติว่าผม story ใหญ่ๆแบบเทียโกเตียน
ใช่
แบบเก็บอาวุธเพื่อที่มาเล่นอะไรเงี้ยมันผิดเหรอ
ใช่
ผิด
คือคือเก็บให้ให้ตัวเองถือมือเปล่าเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ถ้าเกิดว่ามียังไงก็ต้องมีอาวุธติดตัวครับอันหนึ่งอย่างน้อยโอเคเนาะตรงนี้น่าจะเคลียร์ใช่ไหม
กฎใช่ไหม โอเค
ถ้าเราถือสองสามอาวุธอย่างเงี้ยเราเก็บได้เหลือไว้ในตัวสักอันหนึ่งอะไรเงี้ยโอเคแต่ถ้ามีอาวุธเดียวและยังเอาไปเก็บให้ตัวเองหมัดเปล่าเพื่อจะไม่เสียเนี่ยอันเนี้ยทำไม่ได้โอเคเนาะน่าจะเข้าใจทั้งคู่โอเคครับประมาณนี้แล้วกันงั้นก็ตัดเป็นยี่สิบห้าใบสองทุ่มพรุ่งนี้เนาะ
ได้ครับ
โอเคครับถ้างั้นก็เรียบร้อยครับแยกย้ายเลยก็ได้ครับ
เดี๋ยว
โอเคครับ
จ่ายจ่ายเงินด้วยครับสิบ
จ่ายจ่ายเงินก่อน
เอาเอาเงินเลยเหรอครับ
ครับ ก็เราบอกว่าเงินมันก็นิดหน่อยอยู่แล้วอ่ะก็จ่ายเลยก็ได้ครับ
ใช่ครับ
แล้วเราจะจ่ายตอนไหนครับ เพราะว่าอันนี้มัน
ลองคุยดูลองคุยดู
ถ้าถ้าเอาเลย
ใช่
ผมพรุ่งของผมน่าจะไม่มีเล่นแน่นอนนะครับ
ใช่ กับแก๊งเนี่ยไอ้สีเหลืองเนี่ยพรุ่งนี้สองทุ่ม
ถ้าถ้าพี่เอาตอนนี้ถามถามผมจ่ายได้ไหมจ่ายได้หมดแต่มันคือเงินทั้งหมดของพวกผมไง
ไม่ได้กิน เอ้า
แล้วหลังจบไหมครับ
กูยังไม่ไป
ไดมอนด์เฮด
ซื้อน้อง
ก็คือหลังจบมีใช่ไหมครับ
อันนี้คือจะมากินกับกูว่างั้น
สักสองสามวันไหม
อ่าได้ครับสักให้สองวันแล้วกันครับ
สภาเป็นพยานนะครับ
ไหวไหมเซซิโร่
สัปดาห์นึงได้ไหมครับ
หมายถึงหลังจบเหรอ
ได้ครับ
เมื่อกี้ก็บอกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอว่ามันก็นิดนึงอะครับ ผมว่าสิบเอ็มมันสัปดาห์หนึ่งมันน่าจะจะนานไปนะครับ
ใช่ครับ มันก็อยู่ใน
คนละ
มันก็อยู่ในสัปดาห์เนี่ย
คนละ แสนก็ได้แล้วมั้งครับ
อะไรนะครับ
อืมคือหมายถึงภายในหนึ่งสัปดาห์
ใช่ครับ มันก็ประมาณไม่เกินห้าวันครับ แต่ผมแค่เผื่อไว้เฉย
คือ
ถ้างั้นก็ห้าวัน
ขอ เยอะไปวะขออะไรทุกอย่าง
ห้าวันไปเลย
ๆได้ครับ
จบ
สรุปห้าวัน
โอเคน้องไดมอนด์เฮด
ใช่ไหมครับ
ห้าวัน หลังจบเนาะเดี๋ยวผมร่างไว้ให้ถ้าหลังจบแล้วห้าวันก็มาจ่ายเอามาจ่ายที่ผมนะผ่านผม
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวผมให้ให้ไดมอนด์เฮดเองโอเคถ้าเกิดว่าเขาจ่ายไม่ครบเดี๋ยวผมบอกไดมอนด์เฮดเอง
โอเคครับ
โอเคครับถ้างั้นก็แยกย้ายเลยครับถ้างั้นเตรียมตัวได้เลยโอเคครับ
อันนี้จบแล้วเหรอพี่
เอ้ยพี่โตเกียว
หืม
ผมมีอะไรจะบอกนะ
สรุปมีตีไหมเนี่ยพี่
มีไอ้เหี้ย
ทำไมอีกอะ
มึงมึงฟังนะ มันอะ
มันมีจะถึงสิบห้าคนหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็มันสามสิบคนอะแต่กูก็ไม่รู้อาวุธมันเป็นสิบห้าจริงกูก็ไม่อยากตี
ก็จก
ไม่อยากตีแต่ตัดสินใจแล้วก็ตีก็ตีแค่นั้นเองเออมึงก็อุ้มไปเลยก็ฝึกกัน
ก็จกตัว
ไม่เป็นไรหรอกพี่มัน
เออพวกมึง
ดีแล้ว
ไม่คือไอ้ตัวไหนมันด่าพี่มันไอไอตัวไหนมันด่า
จะได้ แบบ อะไรนะ
เออมันแหลมเองอ่ะมันแหลม
ไอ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 ตัวไหนมันแหลมไอตัวไหนมันแหลม
แต่เอาจริง
ไอตัวใบไม้บนหัว
ไม่กูจะบอกให้ตอนแรกอะแล้วแล้วเมื่อกี้มันเดินกลับมามันแหลมอีกรอบนึงบอกว่านิดหน่อยปล่อยผ่านอะไรเงี้ย
มันมา ด่า
ได้สัตว์ได้มึงด่าพี่กูใช่ไหม
เออ บอกนิดหน่อยปล่อยผ่าน
แต่เป้งรั่วจริงเลยพี่ผมยังชอบ
เออพี่ตัวไหนพูดตัวเดิมเลยเหรอไอ้
ห้าใบ
ห้าใบห้า
ตัวใหม่ตัวใหม่
เออผมว่าไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ตัวสะพายกระเป๋าปะ
เออไอตัวที่มีหมวก
ไอตัวหัวแดง
ไอตัวที่มีหมวกอ่ะ
คือมันแหลมใช่ไหมพี่เกต
แล้วมันมีอาวุธกี่คนเนี่ยพี่ไอ้เหี้ยเราต้องอุ้มแบบ
ไม่
เออมึงตีไปเถอะ
ตัวตัวที่จะอุ้มมามึงก็จกอาวุธดีเอา
เออมึงมึงตีไปเถอะมึงตีไปเถอะมึงเชื่อกู
ไอไอตัวไม่มีอาวุธก็เอานอนบ้านไปว่ะไอ้เหี้ย
นั่นแหละ
นอนบ้านไปเลยสัก
เออแล้วก็ห่อห่อห่อมันไว้ไว้ที่บ้านไง
เฮียมึงเห็นมันตอบ
รถหาย
มึงเห็นมึงเห็นมันตอบปะ
โดนพาวมั้งพี่
ห้าใบห้าพันไอ้เฮีย
มันตอบกว่าตีนะเอาจริงนะรู้ว่า
พี่เกผมงงว่าตีสองทีสามทีแตกเบิดเลย
มีอะไรนะ
ตีบวกสี่เมื่อกี้สามทีอะเบิดเลยอะไอ้ล็อกตีไปประมาณเกือบสิบทีอะพี่
เมื่อกี้เหรอ
แหกเบิดอืมเงียบกิ๊บ